หนึ่งสาวนะครับที่ต้องบอกว่าความสวยก็ไม่แพ้สาวเจนนี่เหมือนกันนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นโสดนะครับออกมาเผยให้ฟังนะครับว่าตอนนี้เนี่ยรับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาหัวใจให้กับอดีตหนุ่มคนรักเก่าอย่างบี้
ค่ะ อืม คนรัก
KPN นั่นก็คือสาว
KPN โบวี่อัฐมานั่นเอง
โบวี่อัฐมานั่นเองครับ ต้องบอกว่าถึงแม้จะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับสำหรับสาวสวยมากความสามารถอย่างโบวี่อัฐมานะครับที่ก็ออกมาเผยให้ฟังว่าหลังจากที่ได้เลิกรานะครับกับหนุ่มตีอินเตอร์อย่างบี้
อ่า
KPN ไปพักใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันได้แบบสนิทใจแล้วแถมยังพ่วงเอาตำแหน่งที่ปรึกษาส่วนตัวอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาหัวใจนั่นเองแล้วก็ยังแอบอวยนะครับอดีตคนรักเก่านะครับกับว่าที่หวานใจคนใหม่ต้องบอกแบบนี้เพราะเขายังไม่ยอมรับใช่ไหม
อ่า อ่า
อย่างสาวกุ๊บกิ๊บเนี่ยว่าออกจะเหมาะสมกันนะครับส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ยังครองสถานะโสด และถ้าหนุ่มๆคนไหนอยากจะเข้ามาเคาะประตูหัวใจนะครับ
ได้ไหม
เงื่อนไขคุณสมบัติเนี่ยต้องบอกว่านอกจากจะเพียบพร้อมแล้ว
อ่า
ถ้ายังไม่เคยบวชเรียนมาเนี่ย
อ่า
อาจจะยากด้วยเพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติสำคัญนะครับที่สาวโบวี่กำหนดเอาไว้เอ๊ะยังไงไปฟังเสียงโบวี่กันครับ
อ้าว ค่ะ เออ
ตอนหลังๆมาเนี่ยเวลาโบมีคนเข้ามาอย่างเงี้ยคนไหนที่แบบเคยบวชแล้วบวชนานด้วยนี่จะแบบเฮ้ยจริงเหรอเหมือนเราจะตื่นเต้นแบบเฮ้ยเจ๋งอะอยู่ได้ยังไงนี่เราไปปฏิบัติแค่3 วัน 5 วันเรายังรู้สึกว่ามันยากเลยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยบวชอยู่ตั้งนานเท่อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแบบก็จะเหมือน ก็ชอบนะจริงๆก็ชอบค่ะก็คุยกับเขาอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะก็มีคุยก็มีปรึกษากันอะไรอย่างงี้บ้างอยู่แล้วตอนที่เจอค่ะก็ทราบยินดีด้วยค่ะดีแล้วอยากเห็นเขา happy ก็ดีใจค่ะโบก็ว่าเหมาะกันนะโบก็ว่าก็น่ารักนะ ไม่อึดอัดใจเลยค่ะก็ ก็คือมันเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็โบก็ รักแล้วก็หวังดีกับบี้แล้วก็เห็นเขามีความสุขโบก็ happy ค่ะ
สำหรับสาวโบวี่